พิงหมาแหงนง่ายๆก็ได้เนาะ <coughs> ใส่เตียงไปให้เป็นเตียงยาวอยู่กันเยอะๆ แล้วก็เปิดหลังนั้นให้เป็นห้องน้ำใช้นะคะ ใช้ร่วมกันกับบนข้างบนเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำห้องน้ำพิเศษข้างนอก เผื่อให้เป็นเหมือนกับว่าใช้ห้องน้ำรวมกันนะ ถ้ามันมีคนมานอนแบบ รายหัวนะคะเก็บไปเถอะ200 150มากัน5คนนี่ก็เยอะแล้ว ถ้าบางคนบอกฉันไม่อยากอยู่ห้องนี้ ฉันจะอยู่ห้องนี้ มันว่างเราก็ส่งขึ้นเลยนะคะ มันก็ง่ายดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหารเลี้ยงเขานะคะ ตอนนี้เพื่อนบ้านซันญ่าที่เป็นร้านอาหารน่ะย้ายไปแล้วร้านหนึ่งนะคะเหลืออีกร้านหนึ่งอยู่ดี ก็ยังทิ้งขยะเยอะอยู่ดี แต่ว่าก็ดีกว่าเก่าหน่อยนึง แต่ว่าอันใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาใหม่หรือเปล่า ตัวซันญ่าเองก็คิดเหมือนกันนะว่า ถ้ามีฝรั่งเข้ามาเช่าครั้งละ5ปี7ปีซันญ่าจะปล่อยที่ตรงนี้ให้เขาเช่านะ เขาจะรื้อทำอะไรจะสร้างอะไรใหม่ก็เรื่องของเขาให้เขาไปจัดการกับเทศบาลเนาะ แต่เราจะเก็บครั้งเดียวไปเลยนะ จะให้เขาเช่าปีละ 1.5 ล้านก็พอไม่ต้องเอาเยอะ5ปี3ปีก็ได้สักเอาสัก5.5 ล้านนะ ถ้าเขาจะต่อสัญญาก็บอกกับเขาว่าถ้าต่อสัญญาไม่ขึ้นราคาเอาราคาเดิม ก็ แต่ต้อง ถ้าจะต่อสัญญาไม่ต้องว่ามาตกลงเอาปีสุดท้ายปีที่5นะ ต้องตกลงกับเราตั้งแต่ปีที่3ครึ่งว่าเอาจริงไม่จริงนะคะ ถ้าไม่เอาก็เตรียมตัวออกภายใน5ปีนั้นนะ ต้องทำระยะการทำสัญญาให้ถูกต้องตามกฎหมายเราถึงจะมาบังคับให้เขาออกจากในพื้นที่ของเราได้ เราจะได้มาปรับปรุงนะคะการที่เราให้เขาเช่าที่เขาสามารถรื้อตึกหรือรื้อบ้านของเราออกได้ แล้วเขาจะใส่ทรงอะไรก็ได้นะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าเราเอาเงินที่เราเก็บก่อนนั้นไปใช้หมดนะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะไม่มีทุนมาสร้างใหม่นะคะ ถ้าเราทำแบบนั้นได้จริง เราต้องเอา5.5 ล้านที่ว่านั้นน่ะไปต่อยอดให้มันได้5ปีนี่มี10 ล้าน ถึงจะมีทุนมาสร้างไอ้วิลล่าได้ แล้วจะเอาเงินตัวนั้นไปหมุนเพื่อให้ธนาคารออกให้เราก่อนส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไอ้ส่วนที่เหลือนั้นมา เขาเรียกว่าพอเงินเอาเข้าธนาคารได้สัก10หรือ20 ล้านเนี่ย เราก็มาตั้งใหม่ได้ แต่อีตอนนั้นน่ะไอตอนที่เราตั้งใหม่เป็นวิลล่า20-30 ห้องอ่ะ เราจะไหวกับหนี้ไหมเราก็ดูอายุเราด้วยนะคะธนาคารเขาก็คิดเหมือนกันนะ ถ้าเราอายุ60ไปแล้วไม่ค่อยปล่อยกู้ง่ายๆ ถ้าไม่มีเงินในบัญชี หรือไม่มีทรัพย์สินนะคะ แล้วยิ่งอย่างเราเป็นคนไม่มีทายาทนี่ ถ้าเราไม่สร้างเขาเรียกว่าไม่สร้างไอ้บริษัทขึ้นมาเป็นสัก2-3บริษัทต่อยอดนะ เขาไม่ได้ให้ง่าย ๆนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะดูอายุเราด้วยนะ ว่าคนเราพออายุใกล้60นี่ ถ้า business ไม่โตเขาก็ไม่ค่อยปล่อยกู้ง่ายๆเนาะ จะปล่อยให้กู้ก็ต้องสร้างธุรกิจให้มันได้สัก3บริษัทขึ้นมา แล้วก็ต้องจ่ายภาษี แล้วก็รายงานภาษีรายได้ ถ้าไม่มีภาษีรายได้ เราต้องแจ้งความจริงทุกปีทุกปีภายใน5ปีบริษัทนั้นถึงจะปิดตัวลงได้นะคะ เพราะว่าเราสร้างบริษัทขึ้นมาเพื่อเราจะไปทำ ธุรกรรมทางการเงินเนาะ เขาเรียกว่า operation หรือ corporation นะคะ ถ้าเราอยากทำแบบนั้นมันจะก็ไปกลายเป็นเรื่อง แนวทางของการทำเรื่องพวกนี้มานะคะเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยถูกฝึก ให้รู้จักเสียภาษีนะคะ อยู่เมืองนอกทำสวนก็เสียภาษีรายได้ของทำสวนนะรู้ไหม ไม่ใช่ธรรมดา แต่เราอ่ะเสียเหมือนกัน แต่เราไม่ยอมทำนะคะ เราชอบแจ้งจุดเป็นคนมีรายได้น้อยเนาะ อันเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าทำให้ประเทศเราเติบโตช้าโดยการที่เราไม่ได้ช่วยกันเสียภาษีจริง เราเสียภาษีกันเฉพาะภาษีนะที่จ่ายเวลาเราไปช้อปปิ้งใช่ไหม ตามห้างอ่ะเขาคิดราคานั้นของเราเพื่อเอาไปจ่าย 7% ให้กับทางรัฐบาลทางไอ้กรมสรรพากรอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆที่อยู่ในนี้ถ้ามีกลุ่มคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียก ภาษีอากรอ่ะจะ